สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะครับ รีวิววันนี้แก้วอยู่กับลำโพงมอนิเตอร์ตัวใหม่ประจำสตูดิโอของแก้วนะ นั่นก็คือ Edifier MR โฟร์ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าลำโพงตัวนี้ค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากๆในกลุ่มของ Content Creator ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเขามีฟีเจอร์อะไรที่เจ๋งๆบ้างนะครับ แล้วก็เสียงที่ทุกคนว่าเสียงเขาดีมากๆเนี่ย มันจะดีสมกับที่ทุกคนว่าเอาไว้ไหม วันนี้รีวิวให้ดูครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิวกันนะครับ แก้วอยากเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้ก่อนนะครับว่าทางแบรนด์ Edifier เนี่ยเขามีความตั้งใจในการจะทำลำโพง Edifier MR โฟร์ ตัวนี้ออกมาเป็นลำโพงในรูปแบบ Studio Monitor นะครับ หรือว่าลำโพงที่เน้นในเรื่องของการทำงานเป็นหลักนั่นเองนะ นั่นหมายความว่าโปรไฟล์เสียงของลำโพงตัวนี้จะเน้นความแฟลตนะครับ ก็คือให้รายละเอียดในแต่ละย่านเสียงเนี่ยที่ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็ไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรมากมายนักนะครับ เน้นความเป็นธรรมชาติเป็นหลักนะ ต้นทางเสียงมายังไงไฟล์เสียงมาแบบไหนก็ออกมาแบบนั้นเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะลืมผู้ใช้งานทั่วๆไปนะครับ คนที่ใช้งานแบบดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยก็ยังสามารถใช้ลำโพงตัวนี้ในการใช้งานในรูปแบบนั้นได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเขาจะมีโหมดในการใช้งานเนี่ยให้เราสามารถจะสลับได้นะระหว่างโหมด Music หรือว่าโหมด Studio นั่นเองนะครับ รวมไปถึงเรายังสามารถจะปรับพวกเบสปรับพวก Treble ด้านหลังเนี่ยให้ตรงใจเราได้ด้วยนะครับ ก็คือใช้งานได้ค่อนข้างจะครอบคลุมเลยนะอ่ะเอาเป็นว่าแก้วเกริ่นเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เราไปเริ่มดูดีไซน์ของตัวลำโพง Edifier MR โฟร์ ตัวนี้กันเลยครับ Edifier MR โฟร์ ตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพงมอนิเตอร์ในสไตล์ Bookshelf ขนาดกลาง ที่มิติของตัวลำโพงเนี่ยไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่อะไรมากมายนักนะครับ เวลาเราวางใช้งานบนโต๊ะที่เป็น Desk Setup ของเราก็ไม่ค่อยจะกินพื้นที่อะไรนะ หรือว่าคนที่เอาไปใช้งานควบคู่กับตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยก็สามารถจะวางได้ค่อนข้างพอดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าลำโพงมันใหญ่ดูเทอะทะอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ดีไซน์ในภาพรวมของลำโพง Edifier MR โฟร์ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นความ clean เน้นความเรียบง่ายนะ แต่ว่าก็จะพยายามแฝงลูกเล่นกิมมิคเล็กๆเนี่ยเอาไว้รอบๆตัวลำโพงเลยนะครับ จุดแรกเลยที่แก้วค่อนข้างชอบนะก็คือกรอบด้านหน้าของเขาที่เป็นพลาสติกขาวๆเนี่ยมันจะมีการเล่นส่วนเว้าส่วนโค้งตามขอบ แล้วก็ส่วนที่เป็นเบ้าของตัวดอกลำโพงเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับ ไม่ได้ดูแบบลึกจนเกินไปหรือว่าตื้นจนเกินไปนะ ภาพรวมก็เลยดูจะมีความโมเดิร์นค่อนข้างมากนะครับสำหรับวัสดุของตัวตู้ลำโพงนะครับก็จะเป็นไม้แท้นะ แต่ว่าจะเป็นไม้ในรูปแบบ เอ็ม ดี เอฟ นะครับ ซึ่งในแง่ของมูลค่าเนี่ยไม้ เอ็ม ดี เอฟ มันก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรที่มากมายนักถูกไหมหลายๆคนก็จะคิดกันแบบนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามองในมุมของ utility ในการใช้งานนะครับ ทั้งผู้ผลิตลำโพงเนี่ยเขาสามารถจะควบคุมในเรื่องของมวลแล้วก็ความหนาแน่นของเนื้อไม้ได้นะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลต่อ character เสียงของตัวลำโพงด้วยนะครับ และตัวแก้วเองก็คิดว่านี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ทำให้ลำโพง Edifier MR4 ตัวนี้มีเสียงที่ค่อนข้างเคลียร์ในทุกๆย่านเลยนะครับสำหรับสีของตัวลำโพง Edifier MR4 ที่เขามีให้เราเลือกซื้อนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะ ก็คือสีดำแล้วก็สีขาวที่เป็น two-tone แบบนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยแก้วแอบอยากจะได้สีดำมากๆนะ เพราะว่ามัน blend เข้ากับ desk setup ของแก้วได้ค่อนข้างเนียนทีเดียวนะครับ แต่ว่าพอมองไปรอบๆตัวเนี่ยลำโพงในบ้านประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่มีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ตัวเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยหรือไม่ก็เป็นลายไม้นะ ยังไม่เคยมีลำโพงสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อลำโพงสีขาวตัวนี้มาใช้งานนะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับ พอได้ลองเอามาจัดบนโต๊ะได้ลองเอามาแบบ blend เข้ากับ environment บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเออมันก็ให้ลุคที่ดูแปลกตาดี แล้วก็ทำให้โต๊ะเนี่ยดู modern ขึ้นด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะ แกต้องบอกทุกคนแบบนี้ก่อนนะครับว่า Edifier MR4 ตัวนี้ยังไม่รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายหรือว่าพวกบลูทูธอะไรแบบนั้นนะครับ เวลาเราใช้งานลำโพงตัวนี้จะต้องเสียบสายเท่านั้นนะ แต่ว่าในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อรอบๆตัวตู้ลำโพงเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างครบถ้วนมากๆนะครับ พอร์ต standard อย่างพอร์ต อาร์ ซี เอ บริเวณด้านหลังที่เราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็มีมาให้ตามปกตินะครับ แล้วก็ด้านหน้าของตัวตู้ลำโพงเนี่ยก็จะมีพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบหูฟังมาให้นะครับ ซึ่งตำแหน่งที่เขาจัดวางมาเนี่ยแกว่าเขาวางมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็เข้าถึงการใช้งานได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ อย่างตัวพอร์ตหูฟังด้านหน้าเนี่ยแก้วมีโอกาสได้ใช้งานค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่ทำงานในเรื่องของการตัดต่อนะ เพราะว่าบางทีที่แก้วเช็คเสียงผ่านตัวลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องมาเช็คละเอียดอีกครั้งนะครับ เพื่อจะดูพวก noise floor ว่าดังแค่ไหนหรือว่าเวลาพูดใกล้ๆไมค์แล้วเนี่ยมันมีเสียง peak ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็คือจะดูควบคู่กับตัว equalizer ในตัวโปรแกรมไปด้วยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกมากๆเลยครับ แล้วก็พอร์ตสุดท้ายนะครับ ที่แก้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ฟีเจอร์ของ Edifier MR4 ตัวนี้ด้วยนะ ก็คือพอร์ต ที อาร์ เอส Balance นั่นเองนะครับ คนที่ใช้งานลำโพงในรูปแบบ Professional เนี่ย จะมีโอกาสได้ใช้งานพอร์ตตัวนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ เวลาที่เราตั้งตัวลำโพงไกลๆเนาะแล้วก็มีการลากสายที่ค่อนข้างยาวเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะเกิด noise ระหว่างทางได้นะครับ เวลาที่เราใช้สายยาวๆเนาะ การเชื่อมต่อผ่านพอร์ต ที อาร์ เอส Balance ตรงนี้จะช่วยลดระดับของการเกิด noise เนี่ยลงไปได้ต่ำมากๆเลยนะครับ ซึ่งลำโพงในราคาช่วงประมาณแบบ สามพัน สี่พัน บาทเนี่ยบอกเลยว่าหาพอร์ตแบบนี้แทบไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นรายละเอียดภายนอกของตัวลำโพง Edifier MR4 ตัวนี้กันไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัวเสียงกันบ้างนะ มาเริ่มกันที่ตัวสเปคของตัวลำโพงกันก่อนเลยนะครับ Edifier MR4 ตัวนี้จะเป็นลำโพงที่มี Subwoofer แล้วก็ Tweeter เนี่ยมาให้ในตัวเลยนะ โดยที่ขนาดของตัว Tweeter จะอยู่ที่ หนึ่ง นิ้ว แล้วก็ดอกลำโพง Subwoofer เนี่ยขนาดจะอยู่ที่ สี่ นิ้วนะครับ วัสดุของตัวดอกลำโพง Subwoofer จะเป็นโพลีพรอพิลีนนะ โดยที่จะมีการเสริมความแข็งแกร่งเนี่ยด้วยเส้นใยไมก้านะครับที่เขาทอออกมาเป็นลวดลายแบบ Kevlar บนดอกลำโพงนั่นเองนะ ซึ่งนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยมันยังช่วยให้เราได้รายละเอียดของตัวเสียงในย่านต่ำได้ครบมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้โครงสร้างของตัวดอกลำโพงเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะสำหรับกำลังขับของตัวลำโพงนะครับจะอยู่ที่ข้างละ ยี่สิบเอ็ด วัตต์นะ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ตามปกติถ้าเกิดแก้วใช้งานทั่วๆไปเนาะดู YouTube หรือว่าฟังเพลงเนี่ยแก้วจะเปิดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเวลาที่ทำงานมอนิเตอร์เสียงต่างๆเนี่ยก็อาจจะเปิดเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อให้ได้ยินเสียงในย่านต่ำค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนก็รู้สเปคของตัวลำโพงกันไปครบแล้วเนาะ เราไปลองฟังเสียงของลำโพง Edifier MR4 ตัวนี้ในสถานการณ์ต่างๆกันดีกว่าครับ
Maybe I'm a little young, but you don't know what I've become. Can't you see it in my face? The demon living in disguise, but you can see the killer in my eyes. I've got a look you can't escape. 僕の未来は誰にもわからない。みんなは僕をダメなやつと思う。
สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะครับ รีวิววันนี้แก้วอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Samsung นะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ให้ประสบการณ์ในการใช้งานเนี่ยได้ดีไม่แพ้กับรุ่น flagship ของพวกเขาเลยนะครับ แต่ว่ามาในราคาที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะ นั่นก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี เครื่องนี้นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้ฟังเสียงของลำโพง Edifier MR4 ตัวนี้ในหลากหลายสถานการณ์กันไปแล้ว ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ในมุมมองส่วนตัวของแก้วนะ แก้วรู้สึกว่า character เสียงของเขาเนี่ยจะมีความ balance ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็จะเน้นที่เสียงกลางกับเสียงแหลมเป็นหลักนะ ในบางครั้งเนี่ยแก้วแอบรู้สึกว่าเขาจะเน้นเสียงแหลมมากกว่าเสียงกลางด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเวลาที่แก้วไปฟังพวกดนตรีที่เป็น classical หรือว่าเป็นออเคสตราเนี่ย โดยเฉพาะพวกบันทึกการแสดงสดอะพวกเสียงเครื่องดนตรีที่มันมีความแหลมๆอะมันจะได้ยินเสียงที่แบบใสแล้วก็เคลียร์มากๆ รวมไปถึง ต่อให้เราจะเปิด volume ดังสุดนะ มันจะไม่มีอาการแตกของตัวเสียงเลยนะครับ แต่ว่าเสียง vocal เนี่ย ถ้าเกิดเป็นคนที่เขาเสียงต่ำมากๆอ่ะ ก็จะรู้สึกว่าเสียงมันก็จะดูแปลกๆไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าอย่างตัวแก้วเองเนี่ย ที่เป็นคนที่เสียงมันจะเบสความสูงค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเวลาที่เอามาใช้งานในการตัดต่อ แล้วก็มอนิเตอร์เสียงตัวเองเนี่ย ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรนะ อีกอย่างหนึ่งที่แก้วรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากๆ ก็คือมิติตัวเสียงนะครับ คือเขาสามารถจะแยกมิติซ้ายขวาเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากนะ โดยเฉพาะเวลาที่เอาไปเล่นเกมเนี่ยแก้วค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะ เพราะว่าตัวแก้วเองเนี่ยมีลำโพงที่เป็นแบบลำโพง gaming จริงๆ จังๆ อยู่ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยแพงกว่า Edifier MR4 ตัวนี้ประมาณ สองถึงสาม เท่าเลยนะครับ แต่ว่าเวลาที่ใช้งานจริงๆ แล้วเนี่ย เวลาแยกพวกเสียงฝีเท้าหรือว่าเสียงปืนในทิศทางต่างๆอ่ะ คือบอกเลยว่าทำได้ไม่ต่างกันเลยนะ แต่ว่าราคาเนี่ยห่างกันประมาณ สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ในเรื่องของเสียงเบสเนี่ย อันนี้แก้วก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่าเขาให้มาแค่พอรู้สึกเท่านั้นนะ ไม่ได้มีความกระหึ่มสะใจสำหรับคนที่จะเอาไปดูหนังแอคชั่นหรือว่าฟังเพลงที่มันมีเสียงเบสหนักๆเนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบสนองได้ดีขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะทำให้เสียงเบสเนี่ยมันมีความแน่นมากขึ้น ได้อีกสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แก้วลองทำตาม สอง วิธีนี้นะ คือไปเจอมาใน community ของเมืองนอกนะครับ อันแรกเลยก็คือให้เราวางตำแหน่งของตัวลำโพงเนี่ยให้ชิดกับกำแพงให้มากกว่าปกตินะ ไม่ต้องกลัวว่าเบสมันจะบวมหรืออะไรแบบนั้นนะครับ วางชิดๆไปได้เลยนะ แต่ว่าอย่าชิดจนถึงขนาดว่าไม่มีช่องว่างด้านหลังนะครับ แล้วก็เราจะปรับตัว controller ด้านหลังเนี่ยที่ใช้ในการปรับเบสแล้วก็ treble ตามนี้เลยนะ ให้เราปรับเบสไปที่บวกหกแล้วก็ treble เนี่ยอยู่ที่ประมาณบวกสองจนถึงบวกสามนะครับ จะทำให้เสียงเบสเนี่ยออกมาชัดเจนมากขึ้นโดยที่ไม่ไปกลืนเสียงกลางหรือว่าเสียงแหลมนะ ใครที่จะซื้อมาใช้งานทั้งในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานในด้าน Entertainment เนี่ยแก้วรู้สึกว่า Edifier MR4 ตัวนี้มันก็ตอบสนองเราได้ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เด่นไปด้านใดด้านหนึ่งจนสุดนะ แต่ก็ใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันเนี่ยได้อย่าง reliable แล้วก็ไว้ใจได้มากๆเลยครับสำหรับราคาค่าตัวของลำโพง Edifier MR4 ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมี Flash Sale นะครับบนแพลตฟอร์ม Lazada โดยที่จะลดไปอีก หกร้อยเก้าสิบ บาท จะเหลือ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ